Let me take a selfie.
อ๋อสวัสดีครับผม Junior Clip Ha ครับผมวันนี้นะฮะผมจะไปงาน จากคนดูสู่ยูทูบเบอร์นะครับตื่นเช้ามาครับรู้สึก ปวดหัวไงก็ไม่รู้ครับปวดแบบตึ๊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 บ โอ้เจ็บมือไหวเฮียพอละ ยิ่งเคาะยิ่งปวดครับผมอาบน้ำดีกว่า และตอนนี้นะผมก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยของผมแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้พี่การกับพี่ซานเขากำลังแต่งตัวอยู่ในห้องแต่งตัวนะฮะอีกสักแป๊บงานก็จะเริ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปแอบดูพี่ซานพี่การนะฮะว่าเขาทำอะไรกันอยู่ในห้องนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ในระหว่างที่เราพักผ่อนรอพี่การกับพี่ซานแต่งตัวเสร็จนะฮะเราไปสัมภาษณ์เพื่อนกันฮะว่าเขารู้สึกยังไงครับเฮ้ยไงเพื่อนไม่ทราบว่ามางานยูทูบเนี่ยเราได้เจอพี่การพี่ซานเนี่ยรู้สึกไงบ้างวะ
โอ้ยตื่นเต้นมากนะวันนี้ทุกทีที่เห็นใน YouTube นะแต่วันนี้โอ้ยเอาเจอตัวจริงอ่ะเฮ้ยแม่งแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีแบบมันแบบ
เอ้ยอันนี้เดี๋ยวดิเพื่อนต้องรู้สึกไงได้เจอพี่การวันนี้
รู้สึก แบบตื่นเต้นนะครับ ผมอยากเจอมานานแล้วครับพี่ซานเบเกอรี่
เบเกอรี่บ้านป้า
ไม่ใช่น้ำปลาไง
ก็แค่ไปชิม
พี่การแบคิวเนี่ยเหรอ อะ
มึงโยน
เล่นมุกเยอะไปหน่อยครับอ่ะโอเคครับก็อีกสักแป๊บงานก็จะเริ่มแล้วนะครับผมพักอันตรายอาศัยเหมือนเดิมครับ และตอนนี้ครับผมเขาเปิดให้เข้างานได้แล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับผมมาเลย
ใช่ไหมลูก ลำพูนใช่ไหมมีรุ่นพี่เยอะเลย
คนเยอะมากนะฮะขอบอกนะคนเยอะมาก และนี่เขากำลังเปิดคลิป VTR พี่การนะฮะ
ใช่คนนี้คือคนที่เขาจะมาให้ความรู้ตรงนี้นี่ไง
เยอะมาก โอเคนะครับเดี๋ยวพี่การก็จะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรานั่งรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
กรี๊ดได้นะคะไม่ต้องเก็บไม่เชิญเลยค่ะ ไหนลอง test ซิฮัลโหลฮัลโหล
นั่นเขาจะบันทึกเสียงหรือเปล่า
อะไรนะคะ
เขามีตัวบันทึกเสียงแล้วไม่ติด
ต่อไป
โอเค ดีครับ ต้องบอกอาจารย์กับน้องๆก่อนนะครับว่าพี่ค่อนข้างจะหยาบคายนะครับถ้าน้องรู้จักแล้วก็ดูชนะพี่มานะครับก็อย่าถือสานะครับบางทีแบบว่าบรรยายไปแล้วอาจารย์แบบรับไม่ได้อะไรอย่างนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราอาจจะแบบคุยกูมึงใช่ไหมฮะผมเคยไปบรรยายที่ม.หนึ่งแล้วอาจารย์แกสุภาพ ของตกอุ้ยหีตกอุ้ยหีตกอุ้ยหี
มาแล้วนะคะ
และตอนนี้นะผมก็อยู่กับพี่การเองนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เราไปร้านที่ให้ประสบความสำเร็จยังไงครับพี่
กูไม่พูดเลยไปดูในช่อง The Nerd Creator นะครับ
แล้วพี่มีกำลังใจในการทำอะไรครับพี่
อยากทำมั้ง
นะครับ
เพราะสนุกดีก็เลยทำ
แล้วสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรครับพี่
ไปดูใน The Nerd Creator
ตามนั้นนะฮะผมเป็นไงบ้างครับกับการที่ Junior Clip Ha พบกาน KNN ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พี่กานด้วยนะครับผม
พี่กานปิดกล้องแบบพี่กานหน่อยเร็ว
Pick up the pace and turn up the